โอ้โห ไม่ต้องสั่งแล้ว
เฮ้ยได้ตาดำ
โอ้โห
<laughs> ตาดำ
กูได้เปิดส้นตีนอีกอะ
เอามาทำไร
เลือดเดือด เลือดเดือดคือเหี้ยอะไร
เอ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้เลื่อยฟ้า คิวบิลลี่ เห็นไกล
บิลลี่จีน คำแนะนำของบุพการีคำแนะนำของพ่อ
ๆใช่ฮิวบิลลี่ ฮิวบิลลี่ฮิวบิลลี่ฮิวบิลลี่จัง
การหลอกลวง คืออะไรวะ
เฮ้ยเจอทอมอีกเลยทอม เป็นคนแรกทุกตาของ game เลยนะที่ เจอ ได้ไม่อดควรมาด้วย กูว่าทอมงอมเต็มที่แล้ว
นี่ไง ไม่เคยได้
ไอ้เหี้ยมึงจะพามาเล่นตรงนี้ทำเหี้ยอะไร
เนี่ยไม่เคยได้เลย
งอมเต็มที่แล้วเนี่ย อืม
เจอบิลลี่จีนแน่นอน
เออ เฮ้ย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 
แม่งกูไม่สั่งกูทำมาม่ากินเองเลยแม่งเคยบอก
ไอ้ยโทเทมไฟ
อยู่ในนั้นใช่ไหมคุณทอมผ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 มคุณทอม
เฮ้ยทำไม killer ได้โทเทมไฟกันทุกตาเลยวะ มันมีโทเทมมันทุกตา
ผมเห็นตำแหน่งคุณทอมแล้วชัดเจน รู้แล้วคนทำไฟตรงไหน
เราเห็น killer
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
Location confirm
ตรงนั้น
คุณเชยระวังนะวิ่งมาเงี้ยไม่เห็นรอยเท้า ไอ้คุณปล่อย
อุ้ยเหี้ย ว้ายไม่โดนไอ้เหี้ย ผมไม่ฉีกก่อน ผมลองเสลอไปเจอหน้ามัน เด็กเหี้ย
เฮ้ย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  เรามี ตาดำ
ไอสัตว์ได้โดนได้ยังไงอะ
โอ้โห ปอยปอยมาเล่นแถวนี้อะปอย แย่แล้ว
ไปช่วยก่อน ไปช่วยก่อน ไปช่วยด่วนๆโอ้โหแขวนไวซะด้วยไอ้เหี้ย
มันไม่ขึ้นมาด้วยดิ
มันตามรอยเท้าแอนไปอ่ะใช่แอนมันอ่ะ
ใช่ดิ
โบฉีกไม่ต้องมาไม่ต้องวิ่งมาฉีกไปที่อื่นเลย
จะมันวิ่งดักหน้าฉีกไปฉีกไป
เอ้ยเชี่ยโอ้โห มาจากไหนครับ
<laughs>
มาจากไหนครับเนี่ย อีกแล้วยังมาถึง มาจากไหนครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มาจากไหนครับเนี่ย มันกลับเสาเลย
เขาวิ่งมาหากูน่ะเพื่อนมึงจะช่วยกูจริงเหรอ อืมโทเทมหายไป
โดดตามเพื่อนอยู่บ้านใหญ่ ปอยอะตกเฟดปีเอ้ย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 เพื่อนมึงอย่ามา ว้า โหกูจะบ้าแล้วกู
ลาล่าวิ่งยาวเลยจ้า ลาล่า โอ้โหไม่ทันพร้อม คิวเลยเขาเขาเขานั่งกันอยู่คิวเลย โอ้ยสัตว์ ไปคุณทอมเหี้ยแม่ง อืมไอสัตว์ มึงไม่ตาบอดจริงดิเหี้ยกูถามจริง โอ้ยสัตว์ กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยสัตว์พับไม้แล้วพับไม้อีกกูชีวิตไม่รอดแล้วเนี่ย เหี้ย
ทำไมชีวิตมันกัน
เหี้ย
ช่างเศร้าวะ
โอ้ยเหี้ย <laughs> มันไม่
อ๋อ
โล่งหรอกครับ ทำอะไรนะลาลาครอฟเฟส กูส่องไฟฉายตั้งนานเมื่อกี้นี่แม่งยังไม่ล่วงเลยไอ้เปรตมึงทำอะไรไป
ไม่ได้ไรบอลเนี่ยหรอ เกินไหมเปล่า
ผมว่าน่าจะใช่เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยส่องไฟตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งไม่ล่วงแล้วไฟฉายกูหลอดเขียวด้วยนะไอ้เปรต ไม่ได้กระจอกเลยนะ
โอเค เนี่ยมีโอกาสได้สั่งและเซเว่น
ใช่ First Blood First Blood ไง
First time First time
ไม่ First Blood
<laughs>
ศพแรกเลย First Blood Double Kill
อยู่กับเรา ไปไหนแล้วอะ
เอ้ย
ไม่รู้ไปไหน อยู่กับทอมเอ้ยเจอทอมเฉย
โอ้ย
สองเครื่องใกล้กัน ไม่นะ
ฮ่า
เดี๋ยวรู้ได้ไง
<laughs>
กูเดินข้ามนะ
เดาไงมันก็เดาเอา
โอ้ยตู้มีตั้งสามตู้ให้เปิดอ่ะอู้กูจะรั่ว
<chuckles> คอเด็ด
โอ้โห โอ้โห
สีมันไม่เนียนกับตู้ไงมันดำเกินไป
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยตู้ไม่มี
<laughs>
สามตู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
เราแค่ตาล เราทุกคนตายหมด
<chuckles>
ตายหมด <laughs>
<chuckles> ปอยโรคจิตมากนะปอย
น่าน่าไปแสดงเป็นฆาตกรโรคจิตได้อยู่นะ ได้ปะ
ใช่ แสดงเลยอ่ะ
ปั่นใจเลย
คนละเครื่องเลยก็ได้เครื่องอยู่ใกล้กัน
จะตาย ไม่รอด <laughs>
พอว่ะ เฮ้ย
เพื่อนเล่นอยู่บ้านใหญ่ครับ มีไม้ไม่พับด้วยไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมันรอดได้ไงวะ นั่นแหละแต่การที่มึงจะรอดอะ นั่นแหละนั่นแหละการที่มึงจะรอดแต่มึงไม่พับไม้มึงทำอย่างนั้นอะ มึงทำไปทำไมวะ ไปสักเฟสหนึ่งอะมึงอะ
ตายแล้วเป็นไลฟ์โค้ช เราว่ามันมาเว้ยเรามีตาดำ
ทางเรื่อยแล้ว ใช่มันพุ่งไปแล้ว เชี่ย ถามจริงแอนได้ไงอะเมื่อกี้ <laughs> เห็นนะเมื่อกี้ทำได้ไงวะ
<chuckles>
มันได้เหรอ
มันก็ได้ไง
เย็ดเคมีออร่าเห็นพอดีด้วย
เรียกว่าตาดำ
นั่นแน่ไอสัตว์เอ้ย <chuckles> ไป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  วน สวยสวยสวย ไม่รอดแล้วมั้งนี่
อยู่แล้วข้ามช้าทำไมอ่ะโหแต่เฟซปลากูจะพัง
เฟซบาร์แตก
เออ โน้ตบุ๊กกู spacebar จะพัง
<chuckles> ลาล่า <chuckles> เขาปั่นเครื่องไหนกันมึงไม่ดูเลยอะ ไอ้เหี้ยอินดี้จัด
บันทึกเสียงปอยไว้ได้ปะ เอาไว้ตั้งบนนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ย ตื่น ตื่นสิตื่น
เอาตื่นแบบเวอร์ชันไหนอะ <chuckles>
มีเวอร์ชันไหนบ้าง
อาจจะเอาเวอร์ชันที่เขากำลังเป็นไวรัลกันอยู่แบบว่าแหกปากอะ
ตื่นมันแหกมันต้องแหกปากเลยเหรอ กูไม่ตื่น
มีมีมีมันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมั้งเป็นสตรีมเมอร์แล้วเหมือนแบบว่าทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์
อ๋อ
ผมไม่ตื่นอะไรเงี้ย
ในติ๊กต็อกไหมวะ
ใช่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  เขาเป็นสตรีมเมอร์ด้วยคนนั้น โอ้โห
แหกปากไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหกปาก
โดนไม้ไปสิโง่
เพื่อนปั่นอยู่เฮ้ยมีช่างหวนด้วยเหรอ
เฮ้ยฟาดไม่โดนนะ ระวังไว้ เหี้ย
เฮ้ยทอมได้ ทอมได้ลูกเก่งมาด้วยทอมไม่อดควร
อุ๊ย ตึงจัดเลยอะ
เปิร์กดีนะ
หลังบ้านเล็ก
โหเพื่อน มันเปิดกล่องมันยังมีหน้ามาเปิดกล่องอ่ะทอมออกไปเลยออกแม่งไปเลย ออกไปให้มันรู้แล้วรู้รอด
สื่อจิตใจกันอยู่ตอนนี้สื่อจิตใจกันอยู่
ก็นั่งอารมณ์สุข ไอ้นี่มานั่งคันลำอยู่เนี่ย
ไม่ไล่คุณทอมต่อว่ะ
มีอุ้มนกด้วย
เฮียคุณทอมรอดว่ะ
มันจะกลับมาดูดิ
มันจะยก ยกล้อแง้นๆมา
มาแล้ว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  เสียงใช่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  เย้ ชุบเหมือนดูหนังสยองขวัญอยู่เลยกู
จะดักจะดักมันจะซึง
ไอ้เฮียแล้วไม่เปิดประตูสักทีวะโอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยกูจุไปเปิดประตูไปเนี่ย เออตายได้สัตว์
ทอมเปิดเลยมันเล่น
โอ้ไล่ยาวเลยครับมาไล่ยาวเลยครับมาไล่ยาวเลยเปิดยาวเลยครับออกออกออกเจ็บ
เพื่อนอยู่ออกเลย
โอ้โหโนวัน
เรียบร้อยออกเลยออกเลย
ตาด
กูไปอะไรไอ้เฮียลาก่อนแหละสัตว์
ไปโน
ไอ้เฮียเอ้ย
โอ้โมลิเรียบร้อย เยี่ยม อืมในที่สุดเราก็ได้พักผ่อน
เรียบร้อย
ไอ้เฮียก็ทำเฮียตั้งนานฮิวหาฮิวจะฮิวจะส้นตีนอะไรไอ้สัตว์ เสียเวลานั่งฮิวอยู่ได้
พักผ่อนก่อนทอมพักผ่อน
ไอ้เวนเนอะ ผลแล้วแม่งมีโยกโคเทมมีต่างหาก
อ่า
เย็ดเค game เฮียแล้วเนี่ยสัตว์ เดือดจัดเลย
เกม เกมเหี้ย มันชื่อเกมเหี้ยไง
ไม่แค่รู้สึกว่าโหเฮีย game เฮียแล้วเนี่ยเดือดจัด
ถ้ามิมอ่ะจะเดือดอยู่
เมื่อกี้กัดฟันอยู่นะดูคุณทอมจู้ไอ้เหี้ย ฟันจะแตกเอาเมื่อกี้ ยี่ขนลุกอ่ะ